หยิบกับแกล้มของคุณมาให้พร้อมแล้วมากินคู่ไปกับเล่าเข้มๆครับ เล่าเข้มๆวันนี้ขอเสนอเชื้อราซอมบี้ เชื้อราสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งไม่จัดว่าเป็นพืชหรือเป็นสัตว์พวกมันมีอาณาจักรของตัวเองที่ชื่อว่า fungi เชื้อราเป็นสิ่งที่หลายคนคงรู้จักกันดีพวกมันเคยผ่านเข้ามาในชีวิตของเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่งและที่เราคุ้นตากันดีก็คงจะเป็นเชื้อราที่มักจะขึ้นบนขนมปังที่ผ่านการเก็บรักษาไว้ไม่ดีหรือหมดอายุแล้ว เชื้อรามีวงจรชีวิตที่น่าสนใจพวกมันขยายพันธุ์โดยการใช้สปอร์สปอร์พวกนี้จะกระจายไปในอากาศและเมื่อมันไปตกลงในสถานที่ที่มีสภาวะเหมาะสมสปอร์เหล่านั้นก็จะเจริญเติบโตเป็นเชื้อรากลุ่มใหม่และขยายเผ่าพันธุ์สืบไปเกมและภาพยนตร์หลายเรื่องได้หยิบยกนำความสามารถในการแพร่กระจายตัวของเชื้อราผสานกับความรุนแรงของการก่อโรคเกิดเป็นเชื้อร้ายที่หากใครได้รับสปอร์ของมันเข้าไปจะทำให้กลายเป็นซอมบี้ได้นั่นเอง เชื้อราซอมบี้ที่เห็นกันในเกมและภาพยนตร์นั้นอาจดูเหมือนเป็นเพียงจินตนาการของผู้ประพันธ์แต่ใครจะคิดว่าเรื่องราวนี้ไม่ได้ห่างไกลจากความเป็นจริงสักเท่าไหร่นัก ในโลกนี้ที่มีเชื้อรามากกว่า หนึ่งแสน ชนิดมีเชื้อรากลุ่มหนึ่งที่ทำให้ผู้สัมผัสกับมันกลายเป็นซอมบี้ได้ Ophiocordyceps unilateralis เชื้อราปรสิตที่อาศัยอยู่ในร่างกายของมดเมื่อมดได้รับสปอร์ของมันเข้าไปในร่างกายเชื้อราจะเริ่มเจริญเติบโตแบ่งตัวและเริ่มควบคุมร่างกายของมดมันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของมดให้เกิดการทิ้งรังปีนขึ้นไปบนยอดไม้และบังคับให้มดใช้กรามของมันกัดบนกิ่งไม้หรือใบไม้ตรึงให้ตัวของมดนิ่งอยู่กับที่จะว่าไปแล้วอาการก็คล้ายกับคนติดยาเสพติดคลั่งปีนขึ้นเสาไฟฟ้าอย่างไรอย่างนั้นจากนั้นเชื้อราร้ายจึงดำเนินการแผนการขั้นสุดท้ายของมันเชื้อรายังคงเจริญเติบโตแทงกิ่งก้านของมันออกมาจากร่างกายของมดเพื่อขยายพันธุ์โดยไม่สนใจสุขภาพของมดอีกต่อไป ถั่งเช่าหรือหญ้าหนอนวัตถุดิบราคาสูงขึ้นชื่อว่าเป็นยาบำรุงร่างกายชั้นดีก็เกิดจากเชื้อราในสกุลคอไดเซปก็เป็นหนึ่งในเชื้อราซอมบี้ที่บังคับให้หนอนขึ้นมาอยู่บนบริเวณผิวดินก่อนที่มันจะแทงก้านออกมานอกตัวหนอนเช่นเดียวกับเชื้อราซอมบี้ในมดแต่ไม่ใช่เชื้อราซอมบี้ทุกชนิดจะเป็นประโยชน์หรือเป็นยาบำรุงได้เช่นเดียวกับถั่งเช่าเชื้อราคอไดเซปบางชนิดเจริญเติบโตในตัวของจักจั่นชาวบ้านเรียกว่าว่านจักจั่นหรือว่านต่อเงินต่อทองมีความเชื่อกันว่าเป็นพญาว่านกึ่งพืชกึ่งสัตว์เป็นของอาถรรพ์เหมือนกับมักกะลีผลมีคุณสมบัติด้านโชคลาภมหานิยม มีกรณีชาวบ้านนำเจ้าว่านจักจั่นนี้ไปประกอบอาหาร จนถึงกับต้องหามเข้าโรงพยาบาลกันมาหลายรายแล้ว เล่าเข้มๆแถมท้ายวันนี้ ไม่ใช่ว่าเชื้อราจะมีแต่ข้อเสียหรือการก่อโรคแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นักวิทยาศาสตร์ชาวสกอต อเล็กซานเดอร์ เฟลมิง ได้ทำการเพาะเชื้อแบคทีเรีย Staphylococcus aureus ในจานเพาะเชื้อของเขา ก่อนจะสังเกตเห็นว่ามีเชื้อราปนเปื้อนลงไปอยู่ในจานเพาะเชื้อ ซึ่งบริเวณรอบๆเชื้อรานั้นไม่มีแบคทีเรียเจริญเติบโตได้เลย ในขณะนั้นเฟลมิงไม่ได้ตระหนักถึงความสำคัญของมัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นักวิจัยจากออกฟอร์ด ได้นำความสามารถในการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียของเชื้อราตัวนั้น มาทำเป็นยาปฏิชีวนะ เพื่อรักษาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีอาการติดเชื้อรุนแรงเป็นรายแรก ใช่แล้วครับ มันคือยาเพนิซิลลินที่โด่งดัง ซึ่งผลิตจากเชื้อราที่ชื่อเพนิซิเลียมไครโซจีนัม หรือที่เคยชื่อเพนิซิเลียมโนตาตัมในสมัยนั้น เล่าหมดซะแล้ว วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ